เราคือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการ มาอย่างยาวนานที่สุดในโลกและจักรวาลแห่งนี้ ผมอาจจะหมายถึง Milky Way ซึ่งเป็นกาแล็กซี่ที่ สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ เราอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล เรากำลังเรียนรู้ชีวิตที่ เริ่มต้นจากการเป็นเพียง อะตอมหรือสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนที่มันกำลัง พลิ้วไหวผ่านสนามพลังงานชีวิต จนเกิดวงโคจร ของอิเล็กตรอนที่หมุนรอบนิวเคลียสซึ่งประกอบด้วยโปรตอนหรืออิเล็กตรอนแต่สิ่งสำคัญก็คือ การที่ ปฏิกิริยาของชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นเมื่ออะตอมมันรู้สึกถึงการมีอยู่ของมันนั่นหมายถึงการ สั่นสะเทือน ของอิเล็กตรอนที่มันหมุนรอบนิวเคลียสนั่นเอง สิ่งนี้จะทำให้เกิด ความเป็นไปได้หรือนักฟิสิกส์บอกว่ามันคือ อานุภาพของความน่าจะเป็นตอนที่อิเล็กตรอน มันเกิดการ spark กับโปรตอน และนิวตรอนมันถึงเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า อะตอมหรือสิ่งมีชีวิตที่อะไรที่เป็นเพียงฝุ่นธุลี และมันเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติจุดเริ่มต้นของจักรวาลที่เราเรียกว่าบิ๊กแบง จุดเริ่มต้นของความมีอยู่ของความเป็นชีวิตที่ในที่สุดเราก็ได้รู้สึกถึงความมีอยู่ของเรา และมันคือกระบวนการของการค้นพบ กฎอันลึกลับของชีวิตที่เราเรียกว่า Infinity Code ระบบปฏิบัติการที่ทำให้มนุษย์ทุกคนได้ค้นพบ ศักยภาพและวิธีการปลดล็อกตัวเองออกจาก ตัวตนเก่าเข้าถึงความเป็น being หรือจิตวิญญาณที่อยู่เหนือกว่าความเป็นสสารและมันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่มนุษยชาติทุกคน จะต้องค้นพบ ความลึกลับของชีวิตด้วยการลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลิขิต ชะตาชีวิตของตัวเอง